โอ้ยกุ้ง ตัวแรกของต่อ <laughs> ทำไมตัวมันสีดำๆครับ
ครับน้ำมันถอยน้ำมันปล่อยเข้ามา
ตกกุ้งได้ปู ตัวเบลเลอร์เลยครับ
น้ำมันปล่อย
ที่เนี่ย ให้มันเดินเล่นทั่วเรือเนี่ย
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงจะไป
มาแล้วกุ้งตัวแรก นี่ครับ สวย มาอีกตัวนึงนะครับ เอาปล่อยไปแล้วเหรอ หมานจริงๆตัวเนี้ยตัวที่6แล้วมั้งเนี่ย เอา มาแล้วครับกาม
เนี่ยเราก็ตกได้เพราะเราไปตกตรงนั้นน่ะ ตกตรงนั้นน่ะยังไงยังไงมันก็กินพอน้ำขยับลงมันก็กินแล้วตรงนั้นน่ะ โอเค
ครับ
ไม่ค่อยเดินเลาะมา
เอาไหม นี่เอาหน้าพุทธตกได้ กราบหน่อย กามกาม ของไตครับตัวนี้ นี่ตัวสวย
นอนเลย
<laughs>
อุ้ย
เอ้า
มัน
หลุด
ไม่ดึงเลยมันเกาะอย่างเดียว แล้วผมยกมาบานเลยยกมาบานแล้วผมวัด
เห็นละ ยกอันนี้มาถ่ายมัน
อุ้ยมันกินยังไงของมันเนี่ย มันเอาก้ามหนีบไว้ยังไม่กินมั้ง กามยก
ไต่ได้แล้วครับ กามกาม
ยกขึ้นมาเลย
ใสสวย
นกกุ้ง ที่ทักก็ตกน้ำก็ไม่วิ่ง
เช็คอย่างนี้น่าจะ
ที่กดลึกป่ะ กด กด กดแน่นอน กด โอ้ยกิว
อุ้ยกิว
กิว
หังกิวหังกิว
ว่ามันกระชากเหลือเกิน
ขันแทบตกน้ำครับ
แล้วก็มันก็ดึงนิ่ง
ครับ ปลาทอดปลาทอด
ปลาทอด
นี่เทพจัดครับตกกุ้งได้กั้ง <laughs> กั้งก็มา
ไทยหลุดวะ
โอ้นี่ครับมาอีกแล้วหนึ่งตัว ไข่เต็มท้อง โอเคครับ
หมดเลยนะ
เมียฉันบอกว่าไม่ซื้อมือสองหรอกเดี๋ยวให้มันชายออกมาแล้วไปซื้อใหม่เลย
เป็นบ้าไงใจอะไรอ่ะ
46,000มั้ง
โอ้ยกล้ามครับกล้าม
เฮ้ย 46,000ถามมาแล้ว
โอ้ยนี่ขนาดตะจุกงมไปแล้วนะเนี่ย
เออ
จุกงมไปถึงรอบต่ำอยู่ลึก
นี่กล้าม
จะไปตกหน้าบ้านตลาด ผ่านไปแถวคลองไอ้หางจากนั่นก็ได้นะข้างหน้าเรา เออ
ตัวอะไรครับ โอ้ย นี่ผ่านปลา จัดอีคุดมาอีกหนึ่งตัว คุดน้อย
พุดเต็มคอเลย
ให้คุณเต็มคอเลย
มาอีกหนึ่ง มาแล้วครับผ่านปลา ปลาบูตัวที่10
ยอด
หมานจริงๆ เอาเอ้ยเอามาอีกแล้วโอ้โหสองคันติดฟอร์ม top form จริงๆ
ปรากฏแล้วล่ะ
มาหรือเปล่า
ปรากฏแล้วล่ะ
ปลาบู
โอ้ย ยิ่งไฟบูอีก
เฮ้ยอุก
หนึ่งด้านการตกปลา
อุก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  มาจริงๆครับ
เอาเบ็ดไปด้วย
เอาไปด้วย อันนี้ไม่ผิดตัวแน่
ตัวเลยครับ
กล้ามกรามแท้ๆไม่ใช่ปลาบู อุ้ย หลุดไหมเนี่ย
ถ่ายคลิปหลุด
เฮ้ย
คลิปหลุด
<laughs> เขาจะเกี่ยวตะกั่วใครไม่รู้
อะไรอ่ะ เอ้า อะไรวะ อันนี้มีไซส์ครับ ตัวอะไร กาบ
ไปหน้ากล้องเลย
ชูบนี่
อืม
กล้ามน้อยๆ นี่ครับผลงานวันนี้ มีกล้ามไซส์สวยๆหลายตัวเลย แรงดีจริงๆ มีกามไซส์สวยๆไหล ยังไม่ตาย เดินเล่นเฉยเลย